안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าและก็สาวๆ BLACKPINK นั่นเองนะครับ แล้วก็ร่วมฉลองให้กับ เจ็ด ปี Anniversary นะครับของ BLACKPINK นั่นเอง ครบรอบเดบิวต์ เจ็ด ปีนะครับ เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย แล้วก็ยาวนานมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ กับการเดินทางมาด้วยกัน เจ็ด ปีแล้วสำหรับสาวๆ BLACKPINK แล้วก็ Blink ทุกคน ตั้งแต่เริ่มต้นในวันแรกมาจนถึงในวันนี้ ที่ยังไม่ใช่วันสุดท้ายนะครับ แต่ว่าเป็นการนับต่อในปีต่อไปปีที่ แปด ปีที่ เก้า ปีที่ สิบ นั่นเอง ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับ BLACKPINK ทั้ง สี่ คนเนี่ยก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไป ต่อให้เรื่องของสัญญาอะไรเนี่ยไม่ต้องพูดถึงในตอนนี้นะครับ พูดถึงความสัมพันธ์ของทั้ง สี่ สาวที่อยู่ด้วยกันแบบครอบครัวเลย เป็นพี่เป็นน้องนะครับ มีพี่คนโต มีน้องคนเล็ก มีความสัมพันธ์ที่จะอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปยาวๆ สาวๆเขารักกันมากๆ ดังนั้นเนี่ยจะต้องมีปีที่ แปด ปีที่ เก้า ปีที่ สิบ ปีที่ สิบเอ็ด แล้วก็ตลอดไปเรียกได้ว่ายองวอนฮี BLACKPINK คือนั่นเองนะครับ ตอนนี้มีโปสเตอร์ฉลองสำหรับ เจ็ด ปีนะครับออกมาเรียบร้อยแล้ว สวยน่ารักตะมุตะมิ มีความมินิมอลแล้วก็สดใสนะครับสมกับเป็นปีที่ เจ็ด เลยเติบโตไปอย่างมีคุณภาพมากๆ นอกจากนั้นเนี่ยสาวๆ BLACKPINK เองก็มากันครบทั้ง สี่ Account เลยนะครับ มาในเวลาไล่เลี่ยกันด้วย พี่ใหญ่คนแรกนะครับคิมจีซูมาด้วยกันเนี่ยสองโพสต์เลยทีเดียว เป็นรูปรวมของ สี่ สาวนะครับ น่าจะถ่ายด้วยกันที่ฮานอยหรือว่าที่คอนเวียดนามนั่นเอง แล้วก็ตามมาด้วยรูปที่สาวๆเนี่ยถ่ายสติกเกอร์ด้วยกันนะครับ น่ารักมากๆเลย พี่ใหญ่จีซูก็โพสต์เอาไว้นะครับ ตามมาด้วยอีกหนึ่งสาวเจนนี่คิมนั่นเอง เจนนี่คิมของเราก็มาเช่นเดียวกันนะครับ คนเอารูปตั้งแต่โอ้ยนานนมมาแล้วนะครับ แต่ว่าจนมาถึงในตอนนี้เนี่ยก็ยังดูไม่เปลี่ยนแปลงกันไปเลย แต่ละคนก็ยังคงเฟี้ยวแล้วก็ยังคงซ่ากันเหมือนเดิมนะครับ จบมาด้วยรูปสติกเกอร์ที่ถ่ายด้วยกันนั่นเอง โรเซ่นะครับก็มาด้วยเช่นเดียวกัน รูปแรกที่โรเซ่ใช้ก็จะเป็นรูปที่สาวๆนั้นอยู่ที่ประตูสีขาวบานใหญ่นั่นเอง แล้วก็รวบรวมรูปภาพต่างๆมากมาย โรเซ่เนี่ยเขาน่ารักมากเลยนะครับทุกคน มีการเอารูปตอนสมัยเป็นเด็กน้อยของ member ทั้ง สี่ คนมาลงด้วย เริ่มกันที่ลิซ่าเลยมักเน่ของวงนะครับ ลิซ่าเนี่ยทำมือสวัสดีค่ะแบบนี้ด้วย แล้วก็เอาดอกไม้สีเหลืองทัดหู เป็นดอกที่ลิซ่าเนี่ยน่าจะชอบสีเหลืองมาตั้งแต่เด็กแล้วนั่นเอง ตามมาด้วยเจนนี่นะครับ เฟี้ยวตั้งแต่เด็กเช่นเดียวกันกับสาวแฟชั่นนิสต้าคนนี้ เป็นยายเกี๊ยวตะมุตะมินะครับ ตอนเด็กๆโรเซ่ก็ลงรูปไว้ ตามมาด้วยพี่ใหญ่จีซู ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสกำลังเล่นอยู่ที่ชายหาดหรือว่าริมทะเลนั่นเอง จบด้วยโรเซ่นะครับ กับรูปทำมือน่ารักปุมิกับแก้มใหญ่กระรอกน้อย และก็จบด้วยรูปสติกเกอร์ของสาวๆเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายแล้วก็คือลิซ่ามักเน่นั่นเอง ลิซ่าเลือกรูปแรกมาเนี่ยเป็นรูปช่างภาพมือทองนะครับ ที่ตัวเองเป็นคนถ่ายด้วยกล้อง แล้วก็เซลฟี่กันกับกระจก โดยมี member ครบทุกคนอยู่ในเฟรมเดียวกันกับกระจกบานนี้ เอาเป็นว่าแบบว่ากระจกวิเศษเอ่ยจงบอกข้าเถิดใคร เลิศในปัตภีใครเลิศที่สุดในปัตภีก็ต้องตอบ BLACKPINK นั่นเองนะครับ และก็ตามมาด้วยรูปสติกเกอร์อีกแล้ว ดูเหมือนว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ตกลงกันแล้วเรียบร้อยนะครับ ว่ารูปนี้จะต้องมีทุกคนจะต้องลง และลิซ่าเนี่ยก็มีรูปจากคอนที่เวียดนาม แล้วก็รูปตั้งแต่ตอนที่แบบปล่อยผลงานอื่นๆออกมาด้วยนะครับ นี่ก็เป็นรูปของสาวๆ BLACKPINK ที่มาลงฉลองครบรอบ เจ็ด ปีในการเดบิวต์ของ BLACKPINK นั่นเอง แต่ละคนเนี่ยก็จะรวบรวมเอารูปภาพในแต่ละปีแต่ละความทรงจำออกมาให้แฟนๆได้ดูกันนะครับ ใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ดูโพสต์ของสาวๆ ก็เข้าไปดูกันได้ใน ไอ จี ส่วนตัวของแต่ละคนกันเลย บอกเลยว่าน่ารักกันมากๆนะครับ ตอนนี้ BLACKPINK ก็เดินทางมา เจ็ด ปีแล้วนะครับทุกคนใครเนี่ยที่ติดตาม BLACKPINK มาตั้งแต่วันแรกที่เดบิวต์หรือว่าวันแรกที่เปิดตัว จนมาถึงในวันนี้รายงานตัวกันหน่อยนะครับ อยากจะพูดอะไรถึง BLACKPINK อยากจะพูดอะไรถึง member โดยเฉพาะลิซ่าของเรานั้น ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ บอกความในใจ ถึงแม้ว่า BLACKPINK เนี่ยอาจจะไม่ได้มาเห็นอาจจะไม่ได้มาอ่าน แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยแฟนคลับก็จะได้เห็นจะได้อ่าน แล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับว่าใครรู้สึกต่อ BLACKPINK ยังไงบ้าง หรือว่าใครเนี่ยที่ไม่ได้ติดตาม BLACKPINK ตั้งแต่เริ่มต้น แต่ว่ามาสะดุดตกหลุมรักนะครับในช่วง comeback ไหนกันบ้าง หรือว่าผลงานไหนกันบ้างมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ มาพูดถึงความน่ารักแล้วก็ความทรงจำดีๆที่ Blink แต่ละคนมีต่อ BLACKPINK ทั้ง สี่ คนกันนะครับ คลิปนี้เราก็ขอร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ร่วมฉลอง เจ็ด ปีกับ BLACKPINK ไปในตัวเลยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง